พี่เกดเคยตรวจสุขภาพประจำปีไหมคะปกติ
คือจริงๆผมอยู่ช่อง3เนี่ยจะมีจัดการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว
อ๋อ
ในทุกๆปีก็จะเป็นปีละครั้ง
ค่ะ
ใช่คือส่วนตัวของผม สิ่งที่ผมจะ concern ที่สุดแล้วก็จะดูที่สุดจะดูเรื่องของค่าคอเลสเตอรอลในทุกๆปีค่านี้จะเป็นค่าที่เราก็ลุ้นเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ เราออกกำลังกายเยอะก็จริงแต่บางครั้งเราก็กินเต็มที่แต่ว่า
ค่ะ อ่า
สุดท้ายก็ยังไม่เคยเกินนะ
อ๋อค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูแลให้มากที่สุดเพราะเรารู้ว่าเราก็ ดูแลตัวเองแต่เราก็ตามใจปากบ้าง
อ๋อค่ะ
แต่อย่างอื่นโอเคครับ
<laughs> ค่ะแล้ว
สายตาอะไรอย่างเงี้ยยังดีอยู่
อ๋อโอเค
ตรวจสุขภาพฟรี1 ล้านคนนะฮะตอนนี้คือยังเหลือโควต้าอีก 700,000 คน ใครที่ได้ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากตรวจสุขภาพนะครับที่ โรงพยาบาลรัฐทั่วกรุงเทพนะครับสามารถไปติดต่อได้ถูกไหมครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็ทางกทมนะครับก็มีเว็บไซต์ชื่อว่า Bangkok Health Map นะครับเราสามารถเข้าไปเช็คโรงพยาบาลที่เราอาจจะสะดวกและใกล้ๆเราแล้วก็สามารถเช็คโควต้าได้ว่ายังเหลืออีกกี่คนนะครับแล้วก็ คุณอยู่ใกล้ที่ไหนสามารถเช็คได้ว่าไปตรวจได้ครับ